สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำพายกรอบน้ำตาลกันค่ะ พายกรอบน้ำตาลจัดอยู่ในกลุ่มของพายชั้น ซึ่งการทำพายชั้นจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก โดยจะมีการพับและรีดก้อนโดทบไปมาหลายครั้งเพื่อให้เกิดลักษณะที่เป็นชั้นของแป้งพายสลับกับชั้นเนย เมื่ออบแป้งจะพองตัวขึ้นมาเป็นแผ่นแป้งบางๆกรอบๆซ้อนกันหลายชั้น สำหรับส่วนผสมและวิธีการทำก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 250 กรัม เพสทรีมาการีน 160 กรัม ถ้าไม่มีเราใช้เนยสดจืดแทนก็ได้นะคะ แต่เวลารีดจะต้องรีดในห้องแอร์ ไม่เช่นนั้นแล้วเนยจะละลายค่ะ มีเนยสดจืดหรือมาการีน 25 กรัมนะคะ จะใช้ที่อุณหภูมิห้อง น้ำเปล่า 140-150 มิลลิลิตรนะคะ จะใช้น้ำแช่เย็น แล้วก็มีเกลือ 1/4 ช้อนชาและน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะละลายเกลือในน้ำก่อนนะคะ คนจนเกลือละลายหมดแล้วก็นำน้ำไปแช่ให้เย็นจัดค่ะ จากนั้นเราจะทำการรีดตัวเพสทรีมาการีนนะคะ ซึ่งเพสทรีมาการีนเนี่ยจะเป็นเนยเทียมที่มีจุดหลอมเหลวสูง จะใช้ในการทำขนมพวกพายชั้นครัวซองเดนิชนะคะ ซึ่งตัวมาการีนตัวนี้จะมีความทนต่อการรีดพับหลายๆครั้งนะคะ และสามารถจะทำงานที่อุณหภูมิห้องได้โดยที่ตัวของเพสทรีมาการีนไม่ละลายนะคะ ก็จะเหมาะในการทำพายชั้นในวันนี้ค่ะ ซึ่งเราจะรีดเพสทรีมาการีนเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาด 5x8 นิ้ว ในการรีดเราก็จะใช้ตัวถุงพลาสติกช่วยนะคะ หรือจะเป็นกระดาษไขก็ได้เพื่อให้ตัวเพสทรีเนี่ยไม่ติดกับโต๊ะ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ เมื่อได้ขนาดตามต้องการแล้วก็จะเอาไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 30-40 นาทีนะคะ หรือจนกว่าเราจะใช้งานค่ะ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้ง 1-2 ครั้งนะคะ แล้วก็นำน้ำที่เราแช่เย็นจัดไว้เนี่ยค่อยๆเทแล้วก็ผสมแป้งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นวดจนกระทั่งได้ก้อนแป้งที่ไม่ติดชามผสมค่ะ จากนั้นเราก็จะนำก้อนแป้งลงมานวดบนโต๊ะนะคะ โดยมีการโรยแป้งเล็กน้อย แล้วก็ใช้เนยจืดหรือมาการีนนะคะ ผสมลงไปแล้วก็นวดจนแป้งกับเนยเข้ากันดีไม่ติดมือ แล้วก็ห่อก้อนแป้งด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็พักที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาประมาณ 30 นาที แต่ถ้าอุณหภูมิร้อนอบอ้าวเกินไปเราสามารถพักในตู้เย็น 30 นาทีได้ค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ เราก็จะเอาแป้งออกมารีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาด 7 คูณ 13 นิ้ว ในการรีดเราควรที่จะพลิกแป้งเพื่อรีดทั้งสองด้าน เนื้อแป้งจะได้มีความเนียนสม่ำเสมอกันนะคะ การรีดเราก็จะใช้ตัวถุงพลาสติกช่วยเช่นเดียวกับการรีดเนยนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยไม่ติดกับไม้คลึงแล้วก็ไม่ติดกับโต๊ะด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตัวเพสทรีมาการีนที่เรารีดแล้วก็แช่เย็นรอไว้เนี่ยวางลงไป โดยวางเนยเป็น2ใน3ของแผ่นแป้งนะคะ จากนั้นเราก็จะพับด้านที่ไม่มีเนยเข้ามาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะพับอีกด้านหนึ่งที่มีเนยเนี่ย พับลงไปให้ถึงปลายสุดของอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ชั้นแป้งทั้งหมด3ชั้นด้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มรีดแป้งครั้งที่1นะคะ โดยจะรีดแป้งให้ได้ขนาด7คูณ13 นิ้ว และในระหว่างการรีดเราก็ต้องหมั่นกลับด้านแล้วก็รีดทั้ง2ด้านให้เสมอกันด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับ3ทบนะคะ โดยเราจะกะแบ่งแป้งคร่าวๆเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็พับขอบด้านหนึ่งมาประมาณ2ใน3 แล้วพับอีกด้านหนึ่งมาทบก็จะได้แป้ง3ชั้นค่ะ เมื่อดูด้านข้างนะคะ เราก็จะได้แป้ง3ชั้นด้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็ห่อด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็เอาไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเราก็เอาแป้งออกมานะคะ แล้วก็รีดแป้งครั้งที่2 ให้ได้ขนาดเท่าเดิมนะคะ7คูณ13 นิ้ว โดยตอนรีดเราก็ต้องหมั่นกลับด้านรีดทั้ง2ด้านให้สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะพับเป็น4ทบด้วยกัน โดยเราจะกะแป้งคร่าวๆเป็น4ส่วนนะคะ แล้วก็พับปลายด้านหนึ่งมาประมาณ1ใน4 แล้วก็พับปลายที่เหลืออีกด้านหนึ่งมาชนกับขอบด้านแรกนะคะ แล้วก็พับทับกันให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเมื่อเราดูด้านข้างของก้อนแป้งแล้วเนี่ย เราจะได้แป้งทั้งหมด4ชั้นด้วยกัน แล้วก็ห่อด้วยพลาสติกนะคะ เอาเข้าตู้เย็น 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเราก็จะนำแป้งออกมารีดครั้งที่3นะคะ ให้ได้ขนาด7คูณ13 นิ้วเหมือนเดิม โดยจะต้องกลับด้านรีดทั้ง2ด้านให้สม่ำเสมอกันเช่นเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะพับ3ทบเหมือนกับการพับครั้งแรก ห่อด้วยพลาสติกแล้วเข้าตู้เย็น 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลานำมารีดแป้งครั้งที่ 4 ให้ได้ขนาด 7 คูณ 13 นิ้ว โดยจะต้องหมั่นกลับด้านและรีดทั้งสองด้านให้สม่ำเสมอกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วจากนั้นก็จะพับทบเหมือนกับพับทบครั้งที่ 2 นะคะ เพื่อให้ได้แป้ง 4 ชั้น ห่อด้วยฟิล์มพลาสติกแล้วก็เข้าตู้เย็น 20 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเราก็เอาแป้งออกมารีดให้ได้ขนาด 7 คูณ 13 นิ้วเท่าเดิมค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดเป็นชิ้นๆ ขนาดชิ้นละ 6 คูณ 1.5 นิ้ว จากนั้นทาหน้าด้วยน้ำเปล่าแล้วเคลือบด้วยน้ำตาลในด้านที่ทาหน้า แล้ววางลงบนถาดที่ทาเนยขาวบางๆ หรือปูด้วยกระดาษไข ซึ่งถ้าเราสังเกตด้านข้างแป้งจะเห็นได้ว่าแป้งมีลักษณะเป็นชั้นอย่างชัดเจน นำไปอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที จากนั้นลดไฟลงเหลือ 170 องศาเซลเซียส อบต่อ 10 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก แซะขนมออกจากถาดแล้วพักให้เย็นบนตะแกรง เสร็จแล้วค่ะ พายกรอบน้ำตาลที่แสนอร่อย